สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่แปดนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ผมนครตะลอนตลาดนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ตลาดบ้านโคกสีนะครับตำบลโคกสี อ่าบ้านโคกสีตำบลอุ่มเม่านะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ต่อไปจะเป็นคลิปที่สองนะครับ ก็ขอพี่น้องติดตามเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวผมมาทางพี่ก่อนครับ คุณแม่ประเภทผลไม้บอกคุณแม่บอกครับว่า แก้วมังกรผลไม้เนาะครับเนาะ
จ้า
สี่สิบลำไยอันนี้เป็นมังคุดกิโลเท่าไหร่ครับมังคุดเนี่ย
จ้า กิโลละสี่สิบจ้า
สี่สิบบาทถูกอันนี้มาซีดาจิ้มจู้
จ้าจิมจู
ก็สี่สิบบาทถูกๆด้วยผลไม้ครับตลาดบ้านโคกสีนะครับเด้อ
ค่ะ
เอาพี่น้องมาแวะนะครับอยู่ติดถนนลาดยาง ถนนไปขอนแก่นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองนี่แหละครับเด้อ เอาตลาดเป็นตลาดหาดาวนะครับสะอาดปลอดภัย นะครับราคาถูกในร้อยเปอร์เซ็นต์ถูก ขอบคุณหลายแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ถูกมากถูกมาก โอ้สวัสดีครับขาสวยๆ
สวยค่ะ
ผัก
ค่ะสวยๆจากสวนสดๆจากสวน
อืมขาสวยๆขาสวยๆคุณแม่
จ้าคุณแม่ร้อยพวงมาลัย
ก็ยังสวย <laughs> นี่นะครับเลยเอาถูกๆเด้อตลาดบ้านโคกสีนี่ นี่ติด
ไปเนาะค่ะนี่
มาจากบัวขาวครับ
โอ้บัวขาวบอก
โอ้นี่เป็นค่าตลาดบ่นี่
แม่ค่ะ
ผมนึกว่าเป็นป้ายขายของใช่ไหม
ลงช่องสตอรี่สิใส่เสื้อ
โอ้นะครับตลาดเทศบาลเนาะ
ค่ะ
เทศบาลโคกสีถือว่าถูกพริกแห้งบ่แม่หรือเนื้อแห้ง
จ้าพริกแห้งจ้าถุงละสิบบาท
โอ้ผมนึกว่าเป็นเนื้อ ผมนึกว่าเป็นเนื้อแห้ง
บัวจ้า
สิบบาทบ่ครับแม่
จ้าสิบบาทจ้าคั่วเองตำเองจ้า
อืมสิบบาทเท่านั้นเด้อ
จ้า
เลขงามเนาะสิบบาทนี่
จ้า
งวดสิมาสิบ่แม่นซะบ่ซั่น
อืม
ป้าบักพริกขัว บ่ต้องไปบ่ต้องไปยากในการขัว
คั่วเองตำเอง จ้า
เอาเมื่อแล้วบ่ครับบ่ โอ้ยเข้ากล้องผมซะก่อน โอ้ยคือขายดีใส่กรอกโลกนี่แม่
มาขายดี
นี่นี่ครับเด้อเอาคุณแม่เพิ่นถือได้สิบบาทเด้อ
จ้า
พี่น้องเอาไปเขาครัวเขาไม่เขาหยังนี่บ่ต้องไปต่ำยากดอกซุมื้อนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
มาหาแม่อยู่ตลาดบางโคกสีได้เมื่อเลย
จ้าจ้าถุงละสิบบาทจ้า
นี่ คุณแม่เพิ่นเด้อ อ่าเอาสิบบาทเท่านั้น
จ้า
สองอันก็เก้าบาท
จ้า
สามอันก็สามสิบบาท สิบอันก็ร้อยบาทถูก <laughs> ขอบคุณหลายแม่ครับ
จ้า
ขอบคุณหลายครับ เป็นหยังครับเดี๋ยวนี้
ขายบักพริกจ้า
โอ้ให้บักพีเลยครับเด้อ ถุงละเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
ถุงละยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเลยครับกำลังให้บักพีเด้อน้องเพิ่นเอา เดี๋ยวผมมาทางพี่ครับมานี่ ถุงครับถุง อันนี้เป็นประเภทเครือได้ปลาแดกปลาล่า มีหมดครับเนี่ยเอาของครัวของครัว ปลาแดกปลาร้า <laughs> แม่นหนังอยู่ในยี่สิบบาทนี่ครับ โอ้ข้าวโพดบ่ครับบ่ ข้าวโพดนะครับ นะครับสวยงามเลยไม่หว่องเลย <laughs> โอ้ยของคุณแม่เพื่อนอันนี้เป็นขนมนะแม่เนาะ คุณแม่ก็ได้มองนั่งดีนะครับ พิงฝาเลย ปิ้งปลาทอดทะเนิงเลยปลาร้าก็มีบ่แม่บ่ปลาร้านะครับผงชูรสอ้าวผงชูรสใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายผงชูรสนี่เด้อนี่คนของแม่ไป โอ้ยมักจะมองนั่งพิงเลยเป็นแต่รับอยู่เนาะแม่เนาะเป็นแต่รับอยู่ด้วยนะนั่งพิงนั่งพิงนี่ประเภทขนมหวานนะครับสวัสดีครับถูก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 สิบบาทสิบบาทคุณยายกำลังซื้อครับคุณยายคือซื้อหลายเลยครับโอ้ไปใส่บาทใส่บาทโอ้ครับอ๋อสาธุเด้อยายเด้อเอาทำบุญครับทำบุญ
ให้เจ้าให้น้ำกินน้ำ
ยายไปใส่บาทวันศีลบ่ครับมื้ออื่น
บ่มืออื่นเพิ่นบ่ไปดอก
โอ้นะครับเรื่องนี้ครับเอาเอาสิบบาทนะครับเอามาซื้อนะครับเอาไปใส่บาทใส่หยังหานะครับทำบุญนี่คุณแม่ก็ต้องไปเด้อโอ้นะครับนี่เอาคุณแม่ทำบุญนะครับสิบบาทสิบบาทถือว่าถูกถูกถูกมากเลยถูกมากเลยสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ผักต่างๆสิบบาทมีทั้งหมดเลย
ขายบ่ดีปานใด
อืมครับยังดีนั่นครับคนกำลังมาคนกำลังมาครับตลาดโคกสีนี่ถือว่าของถูกครับแม่ตลาดห้าดาวเป็นตลาดที่สะอาดปลอดภัยนะครับของแม่มีทุกอย่างเนาะบักพริกถุงเท่าไหร่แม่ยี่สิบบาทเด้อบักแตงบักเขืออันนี้ก็มาน้ำกันบ่ครับหรือหรือเป็นผู้มานั่งโอ้มาซอยกันคุณพ่อเพิ่นนะครับเด้อมาซื้อของโอ้มาขายของซอยคุณแม่เพิ่นนี่ละอยู่บ้านโคกสีนี่บ่ครับบ่ขายดีคุณแม่เด้อคุณแม่คุณพ่อทั้งสองแหละครับตลาดบ้านโคกสีนะครับเด้ออ่าตลาดบ้านโคกสีเดี๋ยวผมมาทางผีก่อนนะอืมว่าเดี๋ยวลาแม่นหยังลานี่
ปลาหมึกครับ
โอ้ปลาทะเลปลาหมึกห้าสิบบาทร้อยบาทโอ้แล้วแต่ขนาดเนาะครับเนาะตัวกลมๆไปปิ้งกินกับข้าวร้อนๆแซ่บเลยสมัยเก่าเป็นนักเรียนเลิกเรียนมาปิ้งตัวเดียวเขาปั้นบางใหญ่อิ่มแอแล่เอาเนี่ยครับถูกๆด้วยตามป้ายนะครับห้าสิบบาทสามสิบบาทสามสิบห้าก็มีเวลาบ่เอามาทุกมื้อเวลานี่
มาทุกมื้อ
ตลาดบ้านโคกสีเนี่ยเนาะมาทุกวันนะครับพี่น้องจะกินอาหารทะเลแห้งเด้อครับเด้อปลาหมึกปลาหยังนี่มีหมดเลยครับถูกๆถูกๆพี่น้องห้าสิบบาทได้บักหลายเลยเนี่ยครับเอาขอบคุณหลายๆอืมอาหารสำเร็จเป็นตาแซ่บถุงยาวขนาดเลยเนี่ยเนาะ
เน้นถุงยางครับ
<laughs> โอ้เน้นถุงยาว
ถุงข้าวนิดเดียว
อืม <laughs> เน้นถุงยาว
ครับ
กับข้าวนิดเดียว
นิดเดียวครับผม
แถมลมให้พร้อม
ครับ
แถมอากาศ <laughs> เอาพอเหรียญนะครับเด้อที่กิ่งได้หลายได้นี่ถุงเท่าไหร่ล่ะครับ
มีหลายราคาครับ
โอ้มีหลายราคาเริ่มจาก
สามสิบสี่สิบห้าสิบ
เริ่มจาก
สามสิบสี่สิบห้าสิบยี่สิบ
โอ้สามสิบสี่สิบห้าสิบเนาะ
ยี่สิบก็มีครับ
ได้หลายยี่สิบก็มีเริ่มจากยี่สิบนะครับอาหารสำเร็จเด้อที่บ้านโคกสีเอาพี่น้องอยากกินเด้อผัดปลาดุกมีหมดนี่เด้อเอาอาหารไทยอาหารไทยครับเอาพี่น้องจาก
ผมอาหารไทยครับ
จากว่าไทยเก่งมากินอาหารไทยเด้อกินแต่อาหารลาวเลยว่าลาวเก่งเนาะ
ครับผม
เอากินอาหารไทยจะพูดไทยเก่งนะครับกินอาหารฝรั่งขนมปังก็จะพูดภาษาอังกฤษเก่งนะครับเอา มานี่ไม่ต้องใช้เงินก็ได้นะครับ สแกนนี่ครับทันสมัยตัวเนี่ย ทุกวันนี้เขาไม่ใช้เงินแล้วครับเขาใช้โทรศัพท์ <laughs> สแกน อ้าว โอ้เป็นตาแซ่บเลยเด้อ นี่นะครับเบื้องจังหวัดตักก็เป็นตาแซ่บของน้องเพิ่นเด้อนี่เด้อ
ตอนถ่ายนี่ตักเยอะเลยนะฮะ
โอ้ตักเยอะเลย
ครับตอนถ่ายนี่ตักเยอะเลย
เออตักโชว์นี่ตักเยอะเลย <laughs> เอาพี่น้องเห็นแล้วก็จะลืมนะครับเด้อมาตลาดบ้านโคกสีนี่แหละอืมแน่มือแรงนะครับเด้อตลาดแรง อยากได้อาหารไทยไปกินครับข้าวเจ้าแซ่บๆข้าวเหนียวก็ได้ครับ ข้าวเหนียวคุยก็ได้อาหารนี่เด้อเอาแซ่บๆเริ่มจากเศร้าบาทกันไปครับขอบคุณหลายละ
ครับผมขอบคุณครับ
อืมทั้งสองเด้อน้องทั้งสองก็เป็นน้องทั้งแม่วะนี่ผมก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องละเนาะ อืมเอิ้นแม่ที่ให้ผมเหรอ <laughs> หวัดดีคุณแม่นี่ครับแม่อยู่ดอน
สวัสดีค่ะ
แม่นหยังครับเขียวๆนี่
อันบักไข่พำค่ะ
แม่ขายไข่ด้วยบ่
ค่ะ
โอ้ร้านนี้ขายไข่นะครับ นอกจากหมก
ขายไข่ขายหน่อขาย
นอกจากหมกปลาแล้ว โอ้หมกหมูหมกปลาหมกหมูใส่ปี ผักขี้เหล็ก
เอ่อผักขี้เหล็กหน่อไม้
คุณแม่ยังขายไข่ด้วย
ค่ะ
แม่ขายอย่างไรไข่สิบบาทเก้าบาท
เก้าบาทค่ะ
อ้าวไข่ของคุณแม่แค่
เก้าบาทสิบบาท
สิบบาทนะครับ ไข่ผำนะครับ
ไข่ผำไข่ผำ
<laughs> ไข่ผำไข่ผำนี่
อร่อยแกงแล้วอร่อยดี
แกงแล้วอร่อยดี
จ้าอร่อยดี
ไข่ผำนี่แกงแล้วอร่อยดี
หน่อไม้ก็มีขี้เหล็กก็มี
มีประโยชน์ มีประโยชน์ อืมมีประโยชน์ต่อร่างกายนะแม่ไข่ผำเนาะ
จ้าจ้า
ระบายท้อง
จ้าระบายท้องดี
สีเขียวได้คอลลาเจน
จ้า
โอ้คลอโรฟิน
คอลลาจินดีได้คอลลาจิน
โอ้ดีดีเอาขายดีขึ้นแม่นะครับเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอะไรครับขอบคุณอะไร
จ้า
สวัสดีน้อง ขายอะไรครับอาหารสำเร็จลาบหมูครับสี่สิบห้าสิบเป็นอาหารไทยได้ของน้องมั้ยเนาะ อาหารไทยเลยนะครับถูกๆเด้อผัดหน่อไม้โอ้ถูกได้ของน้อง เริ่มแต่เศร้าบาทกันไปถือว่าถูกเนาะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทถือว่าถูกได้ของน้องคนตลาดบ้านโคกสีครับ ตลาดบ้านโคกสีพี่น้องอยากกินเด้อมาเลยนี่
โครงไข่ โครงไข่ก็ยี่สิบ
โอ้ ยี่สิบยี่สิบ ข้าวเหนียวแม่นี่ เนาะโอ้ข้าวเจ้าเนาะ น้องเพิ่นน้องเพิ่นเด้อเอิ้นแม่ว่าไรเด้อน้อง
ข้าวเหนียวก็สิบบาท
อืมข้าวเหนียวก็สิบบาทข้าวเจ้าก็สิบบาท อืมนี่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  โอ้ข้าวเหนียวบ่ครับนี่
เจ้าค่ะ
โอ้คือได้หลายได้สิบบาท
สิบบาทนี่ข้าวเหนียวสิบบาท
อืมโอ้ข้าวเหนียวอยู่ในกล่อง
จ้า
โอ้ถูกเนาะ เออของน้องเพิ่นเด้อนี่น้องเพิ่นน้องสวยๆนี่แหละเนาะ อ๋อมาซื้ออาหารไทยนะครับได้มาอุดหนุนนี่น้องเพิ่นเด้อนี่ อยู่มองนี่ละตลาดบ้านโคกสีตรงสะพานลอยลงสะพานลอยมาแม่นเลยเด้อมาหาน้องคนนี่แหละน้องคนสวยเอามาเลยยี่สิบบาทได้กินนะครับอาหารไทย ลาบหมูนี่อาหารลาวก็มีเด้อแม่นหมดอยู่นี่เอา เอานะครับเด้อมาเอาขอบคุณหลายละ ครับขอบคุณหลายเด้อ
เออเออขายเป็นก้อนหล่น คุณพ่อใหญ่เราก็มาไทยอันนี้
อืม ไม่ต้องแย่งกันครับ ไม่ต้องแย่งกัน <laughs> โอ้ขายดีตัวนี้เนาะ
ได้ทุกคนจ้ะ
บ่ได้แย่งกันดอก
ยำยำยำ
ยำรวมค่ะ
ปลายำร่วม ถูกถูกขายแต่จักบาทไปครับยำ
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทถูกถูก
กับของไทยสามสิบกับของลาวอีสาน้บ้านเฮาเศร้าบาทจ้ะ
โอ อีสานบ้านเฮาเศร้าบาท อืมเอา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  โอ้เป็นตาแซ่บเด้อตลาดบ้านโคกสีนะครับ เอาแซ่บๆเลย เอาเหลียวเบิ้งก็เป็นตาแซ่บอืมเบิ้งลูกค้าเลยครับ ขาประจำเข้ากล้องผมยังน้อยเด้อ ผ่านจักหน่อย เออเอานี่ครับ โอ้ยคู่ถังเงินล้านไป <laughs> เอาเอานี่แม่นางก่อนนี่แม่นางแม่เพิ่นได้ไหม
ยำปลาดุกฟูค่ะ
โอ้ยำปลาดุกฟูนะครับ นี่คุณแม่เอายำปลาดุกฟูเด้อ อืมเอาขอบคุณหลายๆหลายครับ
ค่ะ
อืม ไปทางไหนเนาะ โอ้สวยๆเนี่ยเขากล้องไปเลยเด้อนี่เนาะ <laughs> ตลาดบ้านโคกสีเด้อเอาผมร้อยเอาไทยน้องเพิ่นสวยๆนี่แหละทั้งสอง สวัสดีครับคุณแม่ครับ ส้มวัว ส้มผักเสี้ยนสิบห้าบาทยี่สิบบาทถูกถูก ข้าวปุ้น เอาพี่น้องอยากได้ประเภทเส้นนะครับเด้อเส้นใส สิบบาทเท่านั้นเด้อ โอ้คุณคุณแม่เพิ่นสวัสดีครับ อันนี้เป็นอะไรครับข้าวต้ม เปียก
อันนี้ของหวานอย่างเดียวครับ
อ๋ออันนี้ของหวานป่ะครับนี่
ครับหวานอย่างเดียว
ผมตาผมคือมองเป็นข้าวต้มเลยมันเป็นยังไง
ข้างไหน
โอ้ยเป็นของหวานนะครับด้วยว่าไม่ข้าวต้มเลย ของหวานทั้งหมดสิบห้าบาทห้าบาท ของหวานนี่สิบห้าบาทเนาะครับเนาะ
ครับเป็นถุง
สิบห้าบาทนะแต่เป็นจอกจอก โอตาโก้นี่ห้าบาทเท่านั้นนะครับ
ห้าบาท
อืมเป็นแต่แสบเนาะเขารถซองห้าก็มีนะครับเด้อ เขารถซองสิงคโปร์ก็มีบ่ครับบ่
ซองสิงคโปร์ก็มี
อืม ของนอกก็มีเด้อสิงคโปร์ครับ <laughs> เขารถซองสิงคโปร์มาจากนอกเด้อ สั่งจาก ต่างประเทศก็มีคือกันเอา หอมจ้ะครับนี่หอม หอมใบเตยนะครับเด้อเขารถซองห้านี่เอาน้องเพิ่นได้หยังครับ ได้หยังล่ะ โอ้สวยๆเอาเข้ากล้องจังหน่อย <laughs> เลิกงานบ่นี่แม่ เลิกงานแล้วมาหาโอ้แม่นเนาะ เลิกงานแล้วเอาถ่ายทั้งหลังอะไรครับถ่ายทั้งหลังก็สวยคือเก่าอยู่ <laughs> ถ่ายข้างหลังก็ยังสวยนะครับ คนสวยนี่ถ่ายข้างใดก็สวยคือเก่าเนาะ แม่นบ่บ่ <laughs> ได้แต่ยิ้มได้เลยนี่เป็นหยังเพราะว่าผู้อยู่ใกล้ <laughs> ขอบคุณหลายครับ ลาบเป็ดผมต้องอ่านด้วยก่อนสามสิบห้าสิบ ต้มยี่สิบบาทลาบเป็ด ถูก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 แซ่บพร้อม
จ้า
มาตลาดบ้านโคกสีเด้ออยากกินลาบเป็ด
แม่น
ตลาดหาดาว อืมแต่แต่ว่าราคาของถือร้อยดาวเลย
เออ
ถือว่าถือได้ครับตลาดนี่ผมผ่านมานี่ถูกถูกเอาห้าสิบบาทสามสิบบาทยี่สิบบาทเป็นต้มหมดแม่บ่
ค่ะ จ้าต้มหมดแล้วพ่อ
อืมมา โอ้หมดแล้วเนาะ
จ้า
ตลาดบ้านโคกสีครับยังมาแรงเด้ออยากกินมาเลยนี่เด้อ
จ้า
หาคุณแม่เพิ่นลาบเป็ดครับลาบเป็ดข้นโคเล่ไม่ไม่ได้นี่นะนี่
จ้า
อืมปรุงใหม่ๆเลย สดๆให้ชิมเลยเอาคุณหลายแม่เด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายครับ ประเภทขนมหวานสวัสดีครับ ประเภทขนมหวานนะแม่ถุงเท่าไหร่แม่สิบบาทบ่อืมถูกๆเลยเนาะแม่เฮ็ดเป็นแต่แซ่บแต่โบราณนี่นี่ข้าวรสซ่องบ่ครับ
แม่นก็รถจองที่แม่ก็โบราณ
มันเป็นของโบราณข้าวรสข้าวรสซ่องกับแตงไทยนะครับ ถือว่า โอ้กินได้ดึงหูออกเลยนี่แซ่บพูดนะ
ที่ก็เฮ็ดเองนะคะบ่ได้ใส่กล่อง
โอ้กะทิก็เฮ็ดเองบ่แม่บ่
แม่นบ่ได้ใส่กล่อง
บ่ได้ซื้อสดบ่ได้ครับกะทิบ่ได้ไปซื้อเป็นกล่องเป็นหยังมา
บ่บ่บ่ เหม็น ค่ะเหม็นเหม็น
แม่เพิ่นเอาบักพร้าวมาขูดแล้วก็ปั้นเอาเลย
เออเครื่องเครื่องค่ะ
เอาบักพร้าวสุกนะครับมาขูดแล้วก็ปั้นได้น้ำกะทิเอาหวานหวานแซ่บๆเด้อข้าวรสซองครับถุงละสิบบาทถูกๆครับอยู่บ้านโคกสีนี่แหละบักถั่วดินก็มีถั่วดินถั่วลิสงก็มีครับถุงละสิบบาทแม่บ่
ยี่สิบ
อืมซื้อซื้อถุงเดียวได้สองอย่าง ได้บักถั่วดินไปน้ำได้ถั่วลิสงไปน้ำเด้อของคุณแม่เพิ่น <laughs> สวัสดีครับขายข้าวโพดบ่ครับ
ก็ค่ะขายอันนี้
อืมอันข้าวโพดนี่ของแม่บ่
แม่
อืมดีเนาะไม่มีหว่องเลยข้าวโพด <laughs> ที่ว่าดีเลยนี่เด้อเก้าบาทบ่ครับนี่
ค่ะถุงละยี่สิบ
โอ้ถูกถูกส้มวัว
ค่ะส้มปลาตอง
ส้มปลาตองส้มหมูใกล้สิหมดแล้ว
หมู ใกล้แล้วค่ะ
ของน้องเพิ่นขายดีเด้อครับเด้อทุกวัน
ขายทุกวัน
ตลาดบ้านโคกสี
ค่ะ
อืมตำบลโคกตำบลอุ่มเหมานะครับ
เหมาค่ะ
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์มาเลยอยากกินเด้อประเภทนี้ขายดีเด้อนี่ครับใกล้สิหมดแล้วเนี่ย
ค่ะใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วถือว่าขายดีแสดงว่าอร่อยแสดงว่ามีขาประจำ
ค่ะประจำค่ะ
อืมขาประจำเจ้าขอบคุณหลายละสวัสดีแม่ครับของแม่เป็นอาหารไทยอาหารลาวครับ
อ่า อาหารลาวค่ะ
โอ้อาหารลาวกินแล้วจะพูดลาวคล่อง <laughs> อาหารลาวนี่กินแล้วจะพูดลาวคล่องนะครับ
จ้า
เมื่อกี้อาหารไทยโซนนั้นกินแล้วก็จะพูดไทยคล่อง
จ้าอันนี้อาหารอีสาน
อืม อืมอาหารอีสานพูดลาวคล่อง
จ้า
บ่มีผู้ขายขนมปังว่าสิพูดภาษาอังกฤษ <laughs> อ่าเนี่ยครับถูกๆแล้วของแม่เพิ่นเนาะ
จ้า
นั่นอันนี้เป็นชุดหนึ่งมาแม่นี่
อันนี้อันเป็นผักลวกค่ะอันนี้เป็นแจ่วแมงดา
โอ้เป็นผักลวก อืม มาใส่กับปน
จ้าไปใส่กับป่น
กับอาหารลาวๆเฮานี่ล่ะ
อันนี้ลาบป
อืมูเอาเนี่ยโอ้ย
อันนี้แกงปลาข้อบ้านอันนี้อ้อมกบ
อืมโอ้นี่นี่นี่เป็นตาแซ่บเลย
อืมปลาข้อบ้าน
แกงปลาคอบ้านนะครับนี่เด้อ
อืม
แม่ขายทีละจักบาทขึ้นไปครับ
สามสิบค่ะ
สามสิบเนาะแกงปลาขอบ้านนะครับเอาแม่เพิ่นขายสามสิบบาทขึ้นไปแกงปลาคอบ้านใส่ผักกระแยงบ่แม่
ค่ะ ใส่อยู่ค่ะกบค่ะใส่ผักกะแยง
โอ้ยหอมหอม โอ้นี่อ้อมกบบ่
ห่ออ้อมกบใส่กระป
อ้อมกบูใส่กระปูใส่ผักกระแยง
จ้าอันนี้หน่อไม้สด
โอ้อันนี้หน่อไม้สดเนาะซุปหน่อไม้เนาะแม่เนาะโอ้มีแต่แนวแซ่บๆมันเป็นแม่นี่ได้อันเป็นบ่ผู้ผู้มีอายุน้อยโบราณนี่ผมว่าเฮ็ดแนวกินลาวแซ่บเด้
จ้า จ้า
นี่นะครับคุณแม่เพิ่นรับประกันเลยนะครับแสดงว่าอาหารลาวนี่แซ่บเด้นี่ผมเบิ่งแล้วนี่ นี่แหละครับเด้อเอามาอุดหนุนเด้อตลาดบ้านโคกสีนะครับเด้อ
จ้า
ตลาดบ้านโคกสีนะครับตำบลอุ่มเม่าอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ถนนลาดยางครับถนนหมายเลขสิบสองจากกาฬสินธุ์ไปขอนแก่นนะครับบ้านโคกสีพี่น้องเห็นแวะมาเลยตลาดถูกๆนะขอบคุณหลายคุณแม่ครับ
จ้า
อืม <laughs> เดี๋ยวครับผมหมดสุดทางนี้ผมจะไปนะคุณ <laughs> ล่อล่อถ้าเขายุติแม่บ่อ่าบักแตงสาวบาทสาวบาทสวัสดีครับ
ผม
โอ้พ่อค้านะครับมาน้ำกันบ่ครับเนี่ยหรือคนละน้ำกันบ่
มาจากกันครับนี่เพิ่นอยู่บ้านนี่แหละครับ
โอ้คุณพ่อมาเองเลย
ครับ
อืมคุณพ่อพ่อค้านะครับอืม
ครับ
นานๆนะจะเห็นผู้ชายขายผัก <laughs> เพิ่งนะครับตลาดหนึ่งสีมีอยู่คนหนึ่งหรือสองคนเอานี่คุณพ่อมาเองเด้อ
ครับ
สาวบาทเท่านั้นบอกคุณพ่อบอกบักแตงบักหยังนี่ <laughs> สาวบาท
แตงกวาแตงบ้านครับ
แตงโมแตงบ้านยี่สิบบาทถูกๆอืมตลาดบ้านโคกสีนี่ถือว่าถูกผมเลาะเบิ่งมานี่ถือว่าถูกมากเลย
แตงกวาแตงบ้านครับ ครับ
เป็นดามาซื้อนะครับเด้อพี่น้องมาจอดรถแวะซื้อครับนี่ถือว่าถูกอยากได้บักแตงบางอย่างยี่สิบบาทได้หาเมื่อมาได้เนี่ยครับโอ้ถือว่าได้หลายเด้อผมคุณพ่อเพิ่นเนี่ยขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ครับ
โอ้ผมสนใจแต่ห้องคุณพ่อนี่นะ
มาทวดครับ
บอกครับบอก
ครับ
โอ้นะครับโอ้เอาได้ส้มเป็นเป็นบุญตาแล้วครับได้ส้มเด้อโอ้องค์ใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ใหญ่มากเลยขอบคุณหลายครับ
ครับผม
พ่อค้านานๆที่จะเห็นในตลาดนะครับ <laughs> เพิ่งนี่ที่เห็นผู้ชายมาขายในตลาดส่วนมากก็สิมาครับแม่บ้าน
ครับ
แต่ว่ามาเดียวๆหายากเลย
ผมบ่มีแม่บ้านครับ
เอาบ่ครับบ่เอาพ่อโสดบ่
ครับ โสดครับ
โสดโสดสดสดนี่เลยดิ
ครับผม
โอ้นะครับเอาเอา
เคยมีอยู่ครับแต่ว่าปากันแล้วครับ
โอ้ครับเอาผมหมดเวลามาร่วมคุณคุณอ่าขอบคุณหลายพ่อเด้อ
ครับ
อ่าครับยังแม่เนาะอยู่ข้างๆเนาะคุณพ่อเพิ่นยังโสดเด้อเนาะยังโสดนะครับบอกครับบอก
จ้า
ตัวตัวแล้วเพิ่นออกกล้องไว้แล้วเด้อ
ออกกล้องอยู่แล้วเด้อ
อ่านี่เศร้าบาทเด้อเด้อคุณแม่เพิ่นนี่คือสิแม่นมานํกันนี่ละมั้งเนาะอ่าผักซี่นะครับห้าบาทสิบบาทคือกันเนาะแม่เนาะโอ้ยผักบัวหันขาออกมาเนี่ยมันสวยเลยแม่
หอมบ้านจ้า
ต้องจัดให้เห็นจังซี่ได้หอมบ้านสวยๆเลยมัดละสิบบาทแม่บ่
ค่ะ
ถูกถูกเลยตลาดบ้านโคกสีตลาดบ้านโคกสีนี่ถือว่าถูกนะครับเด้อถูกมากเลยของถูกของ
ค่ะ
แม่เพิ่นสิไว้เพิ่นนั่งงามๆ
ถูก อืม <laughs> เอาขอบคุณหลายแม่ครับ
จ้า
คุณพ่อครับขอบคุณหลายเด้อ
ครับ
จ้า
ทั้งสองนะครับ
ไปออกใครกันยูทูบ
นครตะลอนตลาดต้องเพิ่นเลิกงานบ่มาซื้อใส่ชุดแดงๆนี่ <laughs> สีสดขนาดคนสวยๆนี่อ้าวหวัดดีครับมันหยังน้อนี่ทางพี่ของสวยๆงามๆครับกินบ่ได้แต่ว่ามันก็สำคัญ <laughs> กินบ่ได้แต่ว่าสำคัญได้เขียนคิ้วทาปากนี่คือของสวยงามอืมขาดบ่ได้นี่คุณพ่อเพิ่นเด้อจากได้นี่นะครับเนาะคุณพ่อเนาะถูกๆได้เนาะจักบาทขึ้นไปคุณพ่อนี่
มีหลายบาทครับสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท
โอ้มีหลายบาทเนาะมีหลายบาทนี่เด้อคุณพ่อเพิ่นมาขายเด้อ
ครับ
เอาเป็นของประดับประดาของตกแต่งของสวยๆงามๆอยู่ในตลาดถึงแม้จะกินไม่ได้แต่ก็ขาดไม่ได้ <laughs> เอาขอบคุณหลายพ่อครับ หวัดดี
ค่ะ
เออเนาะเอาหวัดดีขายยังครับ
ขายปลาร้าบองค่ะ
ปลาร้าบองปลาร้าบองหรือแก้วบองนี่เนาะ
แก้วบองค่ะ
แก้วบองปลาร้าบองตลาดบ้านโคกสีมีทุกวัน
ค่ะ จ้า จ้า
วันเสาร์วันอาทิตย์บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวจ้า
มีทุกวัน
จ้า
<laughs> ไม่เกี่ยวนะครับปลาแดกบองปองปองเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ห้าสิบบาทยี่สิบบาทจ้า
โอ้ยี่เริ่มจากยี่สิบบาทขึ้นไป
ค่ะ
อ๋อแก้วบองหรือปลาแดกบองปลาแดกตำบ้านเฮาเลยครับเด้อ
จ้าตำปลาแดกจ้า
อืมตำปลาแดกนี่แหละเออง่ายๆเนาะบ้านเฮานี่เนาะเอาคุณแม่เพิ่นมาทุกมื้อเด้อยี่สิบบาทขึ้นไป
จ้า
อืมแม่นหยังล่ะครับถุงเดียวนี่
อันนี้ผักดองค่ะ
โอ้ผักดองหรือส้มผักบ้านเฮา
ส้มกะหล่ำค่ะ
เอาคุณแม่คือว่าไทยเลยครับ
จ้า
ผักดองบ่ครับ <laughs> โอ้
ส้มกะหล่ำจ้า
โอ้ส้มกะหล่ำนะครับเด้อเอาขายดีคุณแม่เด้อ
ค่ะ
บ้านโคกสีนะครับมีทุกวันนะครับพี่น้อง
อยู่อยู่ไสละพ่อ
ผมอยู่บัวขาว
คือได้มาสัก
คุณแม่ผ่านหน้ากล้องผมเอาออกมาได้ครับ <laughs> โอ้ยไข่เลยนี่ร้านไข่ร้านไข่ ไข่ไข่ไข่ ห้าสิบบาทสิบหน่วยห้าสิบบาทไข่แยม
สิบหน่วยค่ะ
สิบหน่วยห้าสิบบาท
แม่น
หรือสิบลูก
สิบลูกค่ะสิบลูกกับสิบหน่วยก็คือกันล่ะค่ะ
อืม อ่าคือกัน เหมือนกันครับ
คันล่องบ่ให้ออกโทรทัศน์บางแนวข่อยยกโทรทัศน์ไปตากแดดเลย
โอ้พอครับ โอ้คุณแม่ได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้นี่
เออคันข่อยบ่ได้ออกโทรทัศน์น่ะนะข่อยยกโทรทัศน์ไปตากแดดเลยข่อยสิบอก
เอาคุณแม่นะครับ <laughs> คุณ ว่า โอ้ยเดี๋ยวแม่
ให้เจ้าฮ้อนแล้ว
คุณแม่ขอร้องครับขอร้องเอาไข่ ลูกใหญ่ๆนะคุณแม่เนาะ
จ้า
แผงเท่าไหร่แล้วคุณแม่
ค่าราคาตามราคาล่ะค่ะ
ตามราคาโอ้ยผมก็เสื้อเนาะร้อยห้าสิบเบอร์ศูนย์นะครับ
แมนโอ้ยอยากออกกล้องอีกสักดิ
เบอร์ศูนย์ร้อยห้าสิบ
อืม
อ้าวนี่นี่ผ่านหน้ากล้อง ผ่านหน้ากล้องผมออกหมด
คุณแม่อยากอายลูก
<laughs> ผมออกไม่ได้ผ่านหน้ากล้องผมไข่นะครับไข่นะครับที่ตลาดบ้านโคกสี เอาสิบลูกห้าสิบบาท เอาถาดละร้อยห้าสิบแต่ของแม่นี่ลูกใหญ่นะหน่วยใหญ่ครับ
แมน
เบิ้งให้เบิ้งไทยก็ได้ว่าหน่วยใหญ่ทำไดเด้อ
จ้า
เอาบ่แม่นบ่แม่นไข่ไก่ไหมไข่ไก่ไหมถึงหน่วยน้อยๆไข่ไก่เท่าก็ถึงหน่วยบอกใหญ่แต่ว่าหน่อยๆ
แมน
<laughs> อันนี้ไก่พอดีนี่เอาพอดีกินได้แซ่บๆเลยถูกๆคนแม่กำลังให้เด้อขายดีนะแม่เนาะ
จ้า ออกช่องใดล่ะ
นครตะลอนตลาด
อยู่ใส่ล่ะ
แม่นของคุณแม่บ่ครับนี่บ่
แมนแม่นหาอย่างพวกข้าวสาร
พวกข้าวสาร
ข้าวสาร ข้าวเจ้า
โลโลยี่สิบห้าบาทได้ข้าวสารหอมมะลิ โลละสี่สิบนะครับเอาข้าวสารข้าวสาร นี่ครับ คุณแม่เนี่ยต้องถ่ายเอาทั้งหน้าบ้างทั้งข้างบ้าง ทั้งหลังบ้าง <laughs> ผมอยากได้แต่ผู้อยากออกโทรทัศน์อะไร <laughs> เอาแต่ละมาโคกสีมาอุดหนุนคุณแม่มาเด้อเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เอาทั้งขายไข่ทั้งขายข้าวสารนี่แหละเนาะ
ค่ะ
ทุกวันเนาะแม่เนาะ
มาทุกวันค่ะบ่มีมือหยุด
วันเสาร์วันอาทิตย์ไม่เกี่ยว
ไม่หยุดค่ะ
ไม่หยุด มาขายเอง
แมน
หาเงินเอง
จ้า
ใช้เอง
ใช้เอง
คนอื่นไม่เกี่ยว คนอื่นไม่เกี่ยว
ผัวกับบ่มีหาให้แน่
<laughs> นั่นเด้อครับนั่นเด้อเพิ่นว่าเพิ่นโสด
อันนั้นเพิ่นมีเมียแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นโสดได้ไหนน่ะ
บ่อยากเอาดอกบ่มักปานใดบ่มักหน้า
ฮะ โอ้ ย
บ่มักหน้าผู้ขายบักแตง
เอาคุณแม่คือกล้าเว้าแท้วะ
บ่กล้าได้ผัวน้อยซะนั่น
<laughs> เอาบ่ครับบ่โอ้ยความลับมาเรื่อยๆเด้อบาดนี่
ผัวน้อยซะนั่น
บัดนั้นเพิ่นว่าเพิ่นโสดเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยโสดต่อโสดพอดีกันแล้วคุณแม่ครับเอาขอบคุณหลายแม่เด้อ
จ้า จ้าจ้าจ้า
ขายดีนะครับ
ค่ะ
อืมเอาคุณแม่ได้ออกโทรทัศน์ผมแล้วบาดนี้ โอ้ขายดี
ก็สิว่าอันป้าทายไปตากแดดดอกเนาะ
เออเราสิว่าไปตากแดดบาดนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ขายดีนะครับกล้วยคุณพ่อซื้อกล้วยป่ะครับบ่
ครับผม
อืมนะครับ เอาบักหลายหวีเลย
ไข่กล้วย
อืมหวีเท่าไรครับกล้วยนี่
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
โอ้เศร้าเศร้าห้าบาทโอ้ย
เก้าห้าเก้าห้า
เศร้าห้าเด้อ
ค่ะเก้าห้า
อันนี้คือที่เป็นส้มป่าเนาะนี่เนาะ
ส้มปลาทอดก้างค่ะ
อืมส้มป่าส้มไข่ปลา
ค่ะนี่อันนี้เป็นมัมใส่ปลาค่ะ
อืม มัมไข่ปลาเนาะ
ค่ะ
อันนี้หยังครับ
ต้มหน่อไม้ค่ะ
ต้มหน่อไม้ผมนึกว่ามันสับปะรด <laughs> อ้าวนี่เด้อ
ค่ะ
เอาออกก่อนเดี๋ยวสิโทรทัศน์สิตากแดดนะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ
ขายดีค่ะ
มาอุดหนุนเด้อของแม่เพิ่นกล้วยกับพวก อา
ปลาส้มข่นมก็มีค่ะ
ปลาส้มขนมก็มี
ค่ะ
ส้มปลานะครับส้ม
ตลาดโคกสีค่ะส้มปลาทอดก้างค่ะ
ส้มไข่ปลาส้มขี้ปลา ปลาทอดก้างก็มีเนาะ
แม่นค่ะ
ตลาดบ้านโคกสีตลาดสดห้าดาว
ค่ะ ห้าดาวค่ะ
ราคาถูกร้อยดาว
จ้า
<laughs> ถูกมากเลยเอาคุณแม่
ค่ะ
<laughs> ราคาของเนี่ยแล้วแม่ถูกขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ราคาของนี่ถูก ผมให้ร้อยดาวราคาถูก
จ้าจ้าจ้า
<laughs> คุณแม่จะออกบ่อยๆนะ
จ้า
เอาทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง
เขา คอยคอยออกดูก็โมเด้อ
<laughs> ออกเราออกดูกมู
ตัวกันมาหาดูหนาผัวไม่น้องน้ำเนเด้อ
ผม ผมย่านเราเอาโทรทัศน์ไปตากแดดนะ
เออ ตัวตาได้ละ
โอ้ยนี่นี่ผู้โสดเดี๋ยวโอ้ยผู้โสด คนโสดนะครับ <laughs> โอ้แซวกันดีไปคุ้มนี่เนาะ
ค่ะ
คุ้มนี้ คุ้มนี้ม่วนดี
ม่วนดีจ้า
มาคุ้มนี้ว่าจะไปใส่ได้ม่วนขนาดเลย <laughs> คุ้มนี้ม่วนดี
โอ้ตะล่อนทั่วบ่
อืม
เบิ่งอยู่ได้ได้คลิป
เออครับขอบคุณหลายๆครับ อาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ นี่คือตลาดบ้านโคกสีนะครับตำบลอุ่มเม่าอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ติดถนนลาดยางหมายเลขสิบสองจากกาฬสินธุ์ไปขอนแก่น อยู่บริเวณตรงสะพานลอยบ้านโคกสีนะครับพี่น้องลงมาเลยจะเห็นตลาดนะครับ ถือว่าของถูกมากครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชม นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ที่ผมลงขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ